เช็ดผม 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 ลูกเช็ดผมอ่ะเช็ดผมหน่อย เช็ดผมอ่ะเช็ดผม เช็ดผม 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 อืม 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 เอาไปไหนลูก เอาไปไหน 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 เอาไปไหนมา เออ ไหนคุณครูอยู่ไหนคุณครู ครับผม อืม อ่ะเรามาแต่งตัวกันไหนหวีผมหวีผมหวีอยู่ไหนครับ ไม่รู้หวีอยู่ไหนแล้วหวีไปไหนแล้วหวี โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย ฮะ เอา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  อืม อ้าวเหนื่อยยังเหนื่อยไหม อืม อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไหนลูก อืม ลูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกคอยสำลี ลูมาลีไปเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดลูมาลีไปเที่ยวที่ใดลูกแมวตามไปทันที อะไรหยิบมาเอาหยิบมาหยิบไดโนเสาร์มาหยิบไดโนเสาร์มาเลยเออดึงมาเลยดึงมาเลยดึงมาแล้วอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เอาให้มาม่าเหรอโอเคโอเคครับ อ่ะอ่ะอันนี้มาเอามาเอามา เอามาเอามาผ้าเช็ดตัวมานี่เอานี่เดี๋ยวมาม่าไปตากผ้าเช็ดตัว โอเคครับ